สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำยำกินกันนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมี วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็มีกุ้งครับผมแล้วก็อุปกรณ์ จะเป็นต้นหอมหัวหอมมะเขือเทศนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำ กุ้งวุ้นเส้นให้กินนะครับตอนนี้แล้วก็หั่นผักก่อนนะครับ หอมใหญ่ครับผม แล้วก็ หั่นเป็นเส้นครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับเส้นได้ที่นะครับ ก็ปิดแก๊สนะครับผม แล้วก็รอสักครู่ครับเราก็จะปอกกุ้งรอนะครับตอนนี้ หลังจากที่ปอกกุ้งทุกตัวแล้วนะครับ เราก็จะทำการผ่าหลังครับผ่าหลังกุ้ง ผ่าแบบนี้นะครับ มันจะมีเส้นเอาเส้นอันนี้ออกนะครับผม หลังจากปอกกุ้งเสร็จแล้วนะครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็ มาดูวุ้นเส้นกันครับ วุ้นเส้นก็ได้ที่แล้วครับ หลังจากน้ำเดือดนะครับแล้วก็น้ำกุ้งที่เราปอก เรียบร้อยใส่ลงไปนะครับผม แล้วก็ทำการลวกครับ ลวกให้มันสุกนะครับ หลังจากที่เราลวกกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ทำเลยครับ ของเราก็จะมีวุ้นเส้นลวกไว้แล้วนะครับ กุ้งก็ลวกเสร็จแล้วครับผักก็หั่นเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะทำการเทกุ้งไปเลยครับ แล้วก็น้ำยำที่เราปั่นไว้นะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับอันนี้ไม่บอกนะครับผมต้องไปปั่นเองนะครับ ราดลงไปเลยครับ แล้วก็ผักที่เราหั่นไว้ด้วย ใส่ลงไปเลย ทำการคนนะครับ หลังจากคิดว่าคนเข้ากันเรียบร้อยครับให้ใส่ต้นหอมเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับเอ้ยชีใหญ่ครับผม เนี่ยครับยำเราก็จะออกมาแบบ อร่อยนะครับเดี๋ยวรอดูตอนตักใส่จานเสิร์ฟนะครับ เสร็จแล้วครับยำของพวกเรา นี่คือยำกุ้งครับ ยำกุ้งแม่น้ำโขงครับผมชื่อนะครับ เราไปดูกันนะครับ เราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับยำกุ้งแม่น้ำโขงของเรากับส้มตำทะเลครับผม ทำเองนะครับอันนี้คือไลฟ์สดให้ดู ว่าไงพวกอยากกินไหม อยากกินก็นั่งรอแป๊บนึงนะครับโอ้อยากกิน
ข้าวร้อนๆนะครับเต็มหม้ออยู่
ข้าวหุงสุกแล้วนะครับ ยำ ขอเชิญทุกคนมา ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โอ้จะกินหมดไหมเนี่ยสองคนกับยำสองจานตอนนี้พร้อมทานแล้วนะครับ เรามาทานอาหาร
บอกเขาอ่ะ
ไม่เอาครับข้าว
เฮ้ย
นี่อันนี้ยำกุ้งครับผมแล้วก็ตำปูทะเลครับผม ขอเชิญมาร่วมทานด้วยกันนะครับ
จะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ลิซ่า มายำเสร็จแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ว้าว
ยำเสร็จแล้วครับ
ได้
จะได้กินหรอกเสียงเบาๆหน่อยหู
ให้